เข้าใช้งานตัวเจ้า Raspberry Pi โดยไม่ต้องต่อ Monitor ด้วยโปรแกรม วี เอ็น ซี และตัวโปรแกรม PuTTY นะครับ อันดับแรกก็ให้นำ เอส ดี card ที่ได้ทำการ ลงระบบปฏิบัติการของ Raspberry Pi มาเสียบเข้า พี ซี หรือโน้ตบุ๊กของเรานะครับ โดยก็เข้าไปที่ตัว เอส ดี card เพื่อสร้างไฟล์ เอส เอช เอช เพื่อที่จะใช้โปรแกรม PuTTY ในการรีโมทเข้าไปนะครับ new new ตัว text document เข้ามานะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า เอส เอช เอช ตามนี้เลยนะครับ ทีนี้ก็นำ เอส ดี card ไปเสียบเข้ากับ Raspberry Pi ได้เลย แล้วก็จากนั้นก็เปิดโปรแกรม PuTTY ขึ้นมาก่อนนะครับ ต้องใช้สายแลนเสียบเข้ากับ Raspberry Pi แล้วก็ตัว พี ซี ของเราด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการเสียบ ไฟให้กับเจ้า Raspberry Pi เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูตัว Network ก่อนว่าตอนนี้เจ้า Raspberry Pi สามารถบูตเข้าระบบปฏิบัติการได้เสร็จเรียบร้อยหรือยัง โดยไปที่ Control Panel แล้วก็ Network and Sharing Center นะครับ ถ้า เจ้า Raspberry Pi boot เสร็จแล้วมันจะขึ้น Unidentified Network นะครับ อันนี้ก็รอสักครู่นะครับ ก็ ทำการเปิดตัว PuTTY Configuration ไว้รอเลยนะครับ โดยจะใช้ตัวโปรแกรม PuTTY นี้เข้าไป เปิด ฟังก์ชันการใช้งานของเจ้า วี เอ็น ซี บนบอร์ด Raspberry Pi นะครับ เพื่อที่เราจะสามารถ เห็นตัว จี ยู ไอ เหมือนคล้ายๆกับเป็นเหมือนเดสก์ท็อปของเราเนี่ยครับ ตัว PuTTY นี้ก็จะใช้สำหรับ เป็นแบบ Command พิมพ์ Command รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาใหม่ครับ โอเค ตอนนี้ Raspberry Pi ก็บูตเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะขึ้น Unidentified Network ก็ปิดไปก่อน หลังจากนั้นให้พิมพ์ Raspberry Pi local นะครับ กด accept ไปเลยนะครับ ตัว login เราจะใช้เป็น Pi ตัว password เราจะใช้เป็นว่าเป็น Raspberry หลังจากนั้นให้พิมพ์ sudo raspi config แล้วก็ไปที่ตัว interface option นะครับ เปิดตัว V N C เลือกที่ yes โอเค หลังจากนั้นก็ให้ทำการเปิดตัว display option นะครับ ถ้าหากไม่เปิดตัวนี้เราจะไม่สามารถมองเห็น ตัว จอของ Raspberry Pi ได้นะครับ จะทำให้ดูนะครับ เปิดโปรแกรม V N C Viewer ขึ้นมานะครับ คลิกที่ New Connection ตัวนี้ตัว V N C Server ก็พิมพ์เหมือนกันครับ เป็น Raspberry Pi local คลิกที่ continue ได้เลย ตัว username เป็น Pi password เป็น Raspberry ให้ดูนะ Raspberry เห็นไหมครับ เราจะไม่สามารถมองเห็นตัว desktop ได้ เราต้องทำการเปิดตัว display option ตัวนี้ก่อน กลับมาที่ตัว PuTTY นะครับ เลือกเป็น display option เลือก resolution ตัวนี้ผมจะใช้เป็นโหมด สิบหก ขนาด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด ขนาด สี่ต่อสาม นะครับ โอเค หลังจากนั้นกดแท็บ ไปที่ finish หลังจากนั้นมันก็จะถามว่าคุณต้องการ reboot ไหม ตอบ yes ตัว PuTTY ก็จะทำการ disconnect ออก แล้วก็ตัว V N C ก็จะ reconnect อีกครั้ง ตอนนี้เจ้า Raspberry Pi ได้ทำการ reboot เครื่องรอสักครู่นะครับ อ่าก็จะเห็นว่า พอเจ้า Raspberry Pi boot เข้าระบบปฏิบัติการเสร็จก็จะมีหน้าต่าง Desktop โชว์ ใน วิดีโอลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็คลิกโอเคเลย นี้ Welcome to the Raspberry Pi Desktop Next ไปนะครับ ตัวนี้ country ใช้เป็น United States ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าจะเลือกตัวไหน Time Zone จะใช้เป็น Time Zone ใช้เป็นตัวไหนดี อืม งั้นเลือก Country เป็น Thailand Language Thai Time Zone เป็น Bangkok ตัวถ้าเราอยากใช้ภาษาไทยก็ไม่ต้องติ๊กสองอันนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยากใช้เป็นภาษาอังกฤษเราก็ติ๊กตัว use English language แล้วก็ใช้คีย์บอร์ดเป็น ยู เอส keyboard หลังจากนั้นก็คลิก next ไปเลยรอสักครู่นะครับ มันจะให้เปลี่ยน password ถ้าเรายังไม่เปลี่ยนก็คลิก next ไปก่อน next ไปเลย ตอนนี้ตัว select Wi-Fi ถ้าเรายังไม่ ถ้าเรายังไม่อยาก connect ก็ skip ไปก่อน ตัวอัปเดตซอฟต์แวร์นี่ให้ทำการ skip ไปก่อนนะครับ แล้วก็คลิก done เสร็จแล้วเราสามารถเข้าใช้งานเจ้า Raspberry Pi โดยไม่จำเป็นต้องต่อจอ Monitor ทีนี้เราจะมาลองทำเจ้า Raspberry Pi เข้าใช้งานเจ้า Raspberry Pi โดยไม่จำเป็นต้องมาต่อสายแลนถ้ายุ่งยากนะครับ เสียบแค่เสียบ power ให้แค่ Raspberry Pi เราก็สามารถรีโมทเข้ามาใช้งานได้โดยใช้โปรแกรม วี เอ็น ซี ตัวเดิมนะครับ อันดับแรกให้เราทำการปล่อย Hotspot ออกมาตัวหนึ่งก่อน อันนี้ผมได้ทำการปล่อย Hotspot มาเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเชื่อมต่อ Hotspot ที่เราได้ทำการปล่อยออกมานะครับ โอเคเราเช็คดูว่า Connect หรือยัง โอเค ตอนนี้มัน Connect แล้ว ทีนี้ลองถอดตัวสายแลนออกดูนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการถอดสายแลนออกอ่ะปุ๊บจะเห็นได้ว่าตัว Network ตัวนี้หายไปนะครับรอสักครู่ เห็นไหมครับว่าเรายังก็ยังสามารถใช้เจ้า Raspberry Pi ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องต่อสายแลนเลย แต่ขั้นตอนแรกเราต้องต่อเพื่อรีโมทเข้ามา Connect Wi-Fi ก่อนนะครับ ก็จะเป็นสเต็ปพื้นฐานเลยในการใช้งานเจ้า Raspberry Pi ครั้งแรก โดยการพิมพ์ sudo apt update แล้วก็ให้ทำพร้อมกันคือ sudo apt full upgrade full upgrade ขีด y เราก็จะทำการอัปเดตตัวเจ้า Raspberry Pi หลังจากนั้นก็ทำการ full upgrade ตัวระบบปฏิบัติการให้พร้อมใช้งานนะครับ ก็ค่อนข้างจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ผมจะทำการหยุดไว้ก่อน ครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการ อัปเกรดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ทำการ reboot นะครับ เพื่อทำการ ให้ตัวเจ้า Raspberry Pi reboot เข้ามาระบบปฏิบัติการใหม่หลังจากที่ทำการอัปเดต โอเค รอสักครู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เจ้า Raspberry Pi ก็ได้ทำการบูตเข้าระบบปฏิบัติการเรียบร้อยแล้ว ก็ก็จะเป็น วิธีการเข้าใช้งานเจ้า Raspberry Pi คร่าวๆนะครับ ขอขอบคุณที่ทำการติดตามรับชม ขอบคุณครับ